สวัสดีครับ วันนี้พี่ตี๋มีนักเรียน VIP นะชื่อน้องนุกนะก็เรียนตั้งแต่ตอนเช้านะ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนจบแล้วประมาณ 4:30 ก็ เดี๋ยวจะ ถามน้องนุกนะว่าวันนี้มาเรียนกับพี่ตี๋แล้วได้อะไรบ้างก่อนเรียนกับหลังเรียนนะอ่ะเดี๋ยวเชิญน้องนุกเลย
ก่อนเรียนก็ไม่มีความรู้เลยค่ะ <laughs> ไม่มีไพ่ไม่มีอะไรมาเลย
ใครก็ไม่มีอะไรเลย <laughs>
ไม่มีอะไรมาสักอย่างค่ะ ก็เริ่มเรียนก็พี่ตี๋ก็อธิบายไพ่แต่ละใบก่อนค่ะแต่ก็คือไม่ได้ให้ท่องจำความหมายนะคะคือให้ พยายามทำความเข้าใจแล้วก็สังเกตจากไพ่ ว่ามันจะสื่ออะไร สังเกตตัวรอบไพ่อย่างเงี้ยค่ะว่าแบบมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
แล้วเรียน พอรู้ความหมายแล้วเป็นยังไงเอาไปใช้ได้ดู พอประมาณแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ฝึกดูของตัวเองดูดวงตัวเองค่ะก็ให้ฝึกอ่านฝึก ทำความเข้าใจความหมายของไพ่ให้เราฝึกออกมาแล้วก็ อันไหนคือ ยังพูดตะกุกตะกักอยู่แต่ก็พี่ตี๋ก็จะแบบพยายาม แปลงเขาเรียกว่าเกลาคำให้ค่ะ
กล่าวให้ คือน้องเขาดูได้นะเพียงแต่ว่า ภาษาพูดบางทีมันยังติดขัดกับความหมายพี่ตี๋ก็พยายามช่วย ดัดแปลงให้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอน้องเขาดูบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันจะเกิดความเคยชินเองแหละนี่แค่วันแรกนะแล้วก็แค่ครั้งแรกจากคนที่ไม่เคย อ่านไพ่มาก่อนเลย ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ความรู้ใช่ไหมคะ คิดว่าตอนนี้เรื่องความหมายของไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าใจ 80-90 เหลือแค่แบบว่าบางอันบางใบที่แบบว่าเรายัง จำไม่แม่นว่าแบบอันนี้มันสื่อถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะต้องไปฝึกให้เยอะๆแล้วก็ฝึกเรื่องพูดเรื่องอธิบายอะค่ะว่าแบบต้องอธิบายยังไงให้เข้าใจ
ใช่
ใช้คำพูดยังไงอย่างเงี้ย
80-90% ไม่น้อยนะ ขนาดไม่ได้ท่องจำนะ ถ้าเกิดท่องจำนี่คงจำได้ไม่เยอะเดี๋ยวนี้พี่ตี๋สอนให้เราเข้าใจแบบ ไม่ต้องไปจำเลยอ่ะพูดตามอารมณ์เลยนะก็ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปดูให้เพื่อนๆดูคนใกล้ตัวนะดูคนที่บ้าน พี่ตี๋ว่าอีก ไม่นานนะเดี๋ยวก็เก่งนะ แล้วถ้าเก่งไงก็ ฝากผลงานมาให้พี่ตี๋ได้นะมาโชว์ได้เลยนะเต็มที่นะวันนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่ตี๋ไปส่งน้องนุกก่อนวันนี้ก็ก่อนจากกันก็ขอบคุณน้องนุก
ค่ะ
นะครับก็ขอบคุณที่ไว้ใจให้พี่ตี๋มาถ่ายทอดความรู้ให้นะครับแล้วก็ ขออวยพรนะครับให้น้องนุกประสบความสำเร็จนะครับในเส้นทางสายนี้ขอให้นำวิชาความรู้ไปใช้ ช่วยเหลือคนที่เขาเดือดร้อนให้เขาพบทางออกนะครับแล้วก็ ขอให้น้องนุกประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของครอบครัวเรื่องของสุขภาพนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการในวันนี้แล้วก็ตลอดไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ตี๋ไปส่งน้องนุกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว นักเรียน VIP คนต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ